อยู่แล้วไปจ้าบ่สิ่งเราลองคอยแล้วมัน หาเที่ยวเนี่ย
นั่นเป็นเปี้ยย้อนได้ติ แห่ปกปากมันไว้บ่
ตำดินแห้งนั่นก็ได้ หน้าตัวเขาตำเมื่อวานอยู่นี่ยังแน่นอยู่นะ
ตัวสามลักกันเนาะสามลักสี่ลักนะ
เป็นอยู่
ไปบ่สิ่งไปลองบ่ ไปบ่
ว่าแล้ว
ฮะ
บ่อยากลงกี่ตม
โน
บ่อยากลงกี่ตม
่ไม่เอาลงกี่ตม
อันนี้ว่าอย่างเมื่อเป็นเคยมันโคกนะ
สีล่างให้ดอกไป ทำไป
ว่าเปลี่ยนไปตัวที่
บ่เป็นคนบ่เป็นก็แบบนี้แหละ
คนบ่เป็นนะว่าเวียน ดินหัวนี่นะ
บ่อยากลง
ไปที่ไหนบ้านค่อยเอื้อนเอาคนบ่เป็นอันนี้
แบบนี้ คนบ่เป็น
คนบ่เป็น
เป็นอะไรแต่ว่าบ่อยากลง
แน่
เป็นยังไงบ่อยากลงนะยันลำ บ่
ให้เขาเจ้าไทยซะ
ฮะ
ให้เขาเจ้าไทยซะบ่ไทยหรอก
ให้กับเจ้าตายซะ
โอ้ย
แล้วสิบอกแล้วนายว่าเสียน้ำเมื่อไถนาเรากัน
เรื่องว่าคนไทยนะเป็นไง
อ่ะเนาะ ทางว่าทองมีสิชวนว่าสิงไปลองไถนาเบิ่งว่า
แล้วว่าเราไทยเป็นเขาว่ายันตัวข่อยจะเอาคนยกนี่ละไทยตับๆนี่
แม่นนี่ได้อทางพ่อเราไถนา
ไทยว่าไปสิ ฮะ
อย่าเราให้ที่ได้ไถเราลงกี่โตมเฮ็ดจังได
อยากเมื่อไทยหน้ามันโคกบ่ได้เลยลองมึงสูตรกันบ่ได้
แต่เคยมันโคกบ่ไร่ใด มันโคกเฮ็ดเวียกนี่บ่ยุ่มคือหยังนี่
มาเบิ่งกันมาเบิ่งนะแม่นะเบิ่งสูตรเขาแล้วนี่เนาะ มันสูตรใส่ว่า
ป้ากแหละแถวนี้
เราดับมาอยู่ฮะ
น้ำมันเป็นอ่างเด้
ทางน้ำเนาะ
แม่นพอนะแทดินเราบดนาเราบดแถวนี้ โอ้ต้องมีปลาหมวกนะกว่า บ่ไหวได้นี่เนาะ
แดดได้บัดนั้นคือแดดเนาะ
มันเจ้าเช็ดยังนี่สบายดีดีอีกรอบเด้อเนาะ
แล้วเรามันรักเรามันจีกลบ่ล่ะ
ทางนี้คือแช่แท้ว่าสิง แม่นอยู่บ่ตัวนี้
เมื่อย
อยากเศร้าเมื่อยอะไรนี่มันถึกฝนเมื่อวานนี่ จริงดูเดะดูเดะอยู่ จะต้องเอาก้อนหินใช่แต่จะต้องตามก้อนหินลง อ่ะเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้หันชิมีด้วงนะว่าสิงเอ้ยนี่นะ ด้วงนั่นจะเคยเห็นบ่ด้วงนั้นมันไหมนะ น่ะ แม่นดีแน่นี่
อืม ยังจะนั่นนะเอาไว้นะ
อืม
เอาเข้าไว้
อืม
มียังอะไรยิ้มยังอะไร
ด้วง
ลูก
ด้วงนั่นไหมแล้ว
เอาละแม่เอา ต่ำเลยนะ เออ
คือมีสองอันเสียมนะ
เออสองอันก็จะ
เราไปคน
บ่ถอนมันก็ยังต่ำลงไปเลยเลย มันได้ป่ะ ฮะ
แต่กูตื่นพบเจ้าบ่สิงบ่
ตื้นบ่
ลุกใหม่นะ
ฮะ ต่ำลงไปเลยบ่ได้ป่ะ
คุณไม่มันกับบ่ซ้ำกันได้บัดนี้เป็นนั่นเจ้าบัดนี้
เออ อันนี้แหละเอา เจ้าบ่ได้ตอกลงว่าเมื่อวานนี่นะ เพื่ออยู่
อืมหัวกิน
อ๋อเต็มหัวค่อยนี่ มันบ่มีหอดดินลงวะ
นัวได้เราพังนางงามอยู่แต่ว่ามันถึงน้ำเนาะมันบวม ว่านี่ฝนตกเซ่แท้นี่ผู้ไปทางพ่อสิงผู้รักนะ
ลองดูทางนี้ต่ำให้ไปแม่นดิ
อืม
ดินมันดินอ่อน
ติมันอ่อน
ฝนตกมา
เออดินจะน่ะเจอดินแห้งว่าแข็ง
เก็บรถผ่านั่นนะบ่สิง ให้ไก่เจ้าถือไอแดด แบบม้วนไว้ก่อนก็ได้ ขังไก่ถ้าอยู่ไก่มันยังไม่ได้พักถ้าไก่พักนี่มันชี มีให้ได้ค่ะไป ตัวไก่ใหญ่ที่นี่มันบ่มีแล้ว อืม บ่สิ่งนี้ต้องตามเราแล้วพี่น้องเลยถ่ายแล้วนี่ เราย่างไปหาเราย่างไป
ปูนมันเท่ใช่ไหมเนี่ยชอบอย่างนี้เนาะ
บ่ไม่น่ะปูนกัดได้บ่ทงมีเอ้ย
เนี่ย
แม่น
มันคือปูนเนาะ
มันบ่คือเสาปูน เออปวดไว้ อืม เด้อให้ไก่มันมีแสงแดดวะ
นี่ขังมันไว้อยู่ต้นเดียวเด้
อืม
มันอยู่แล้วไปจ้าบ่สิ่งมาลองปล่อยลงอย่างมัน หาเที่ยวเนี่ย
นั่นเป็นเปี้ยย้อนได้ติ
มันหลายมื้อแล้วมันก็อยู่แล้วแบบเวลาเราก็จะไปใช้มันก็มานอนนี่แหละ
เกลือแล้วบ่มันเนี่ยว่าสิ
โอ้เกลือแต่เช้าเลย
เนี่ยเพิ่นเอาข้าวต้น
เวลาเจ้าอยากคู่อันอยู่น่ะเฮาอันปล่อยออกมานอกนี่เฮาก็เกลือเขาเนาะ
มันอยู่เยอะแหละ
มันดึงแล้ว
มันลึงแหละ
ให้ตามแล้วหรือบ่ บ่สิ นี่นะโอ้ย
แม่แล้ว มันสิเป็นไตอัน เอาวันตะไคร้มันยังมากัดบ่แบบนี้นะ
มีไม้อะเอาไม้ใช้นำบ่
บ่ตำลงไปแล้วก็จังเหยียบลงไปแล้วก็เหนื่อยของมันน่ะ
ดีไม้ละ
ดินแห่
แห่ปกปากมันไว้บ่
ตำดินแห่นั่นน่ะก็ได้ หน้าตัวเขาตำเมื่อวานอยู่นี่ยังแน่นอยู่นะ
ตัวสามลักกันเนาะสามลักสี่ลักนะ
นี่เพิ่นไปตำ
อ้าแบบว่าห่อนแบบมุกขี้เถ้าได้หมดนี่ ก็ซิงส่งนี่มีจักโตส่งกับเครื่องนี่ มีตัวเดียวนี่บ่ก็ชุดกีฬาก็มีหลายตัวอยู่ เนี่ยมันแดดเนี่ยมดงามเจ้าก็เริ่มพายแล้วนี่
ข่อยเอาเสียลายตัวมันจะว่าออกมานี่ว่าบ่สิใช่ป้าจ้ะ
ฮะ
เสือลายตัวนั้นน่ะ
จะได้มาเห่าอันบ่
ทรงสีนั่นเด้ตัวนั้น มันสิมักคือดอกเพิ่นน่ะ
แม่นแล้วเราสไตล์แบบเพื่อชีวิต
เนี่ยเสื้อมานเพิ่นมา
เสือมานเรานุ่งว่านในมืดมือว่านนี่เปียกอยู่จ้ะ เสือเปียกไปมุกไว้จ้ะบ่สิงบ่ ว่าขายยัง
แนวว่าสิ หึ ปิ๊ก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  แน่นนะว่าตอนนั้นน่ะ ก้อนใหญ่ๆเนี่ยต้องหันนี่
อืม
นี่
ตามไปตามมาน้ำพงกับตาไว้ยังไงติ
เป็นอย่างนี้แล้ว
สังเกตได้เจ้าช่วยแล้วเราสิหนีเจ้าสิว่าตรงนี้เลยเจ้า
นี่ไปสินั่นเพิ่นว่าอยู่
รัก รักตัวในตัวเราเฮ็ดนั่นเจ้าจะไปเฮ็ดนำเรา ปล่อยเราเฮ็ดเราเลยเจ้าเฮ็ด
อะไรเสียแล้วสิ
เนี่ย เออ แน่นอยู่วะ
แต่สิบ่ซอยเพิ่น
หืม ทั้งพี่น่ะแน่นอยู่ในสองสามลักนี่นะ ผู้ทั้งลักตัวหนาผู้ยังบ่อยากแน่น นี่จะขุดคลองให้น้ำไหลลงไปว่านี่บ่
ไม่ว่า
โอ้ตกไอ้ข่อยเมื่อได้ตกแห้งแต่บ่
เศร้าเลยคนเศร้าเลย
เศร้าอ่ะ จะได้ผลเมื่อมค่อยซะ เมื่อได้เศร้าแล้ววะ อืม
คนเห็นยังก็สิแซวอยู่
โลกาบ่ แบบธรรมชาติได้ทงให้ทงหน้าแบบแถวนอนเนาะแบบอยู่น้ำก้นนองก้นยางอะนะแบบคือตะกี้หันลำตามห้องตามตรุกอะนะ ตามโกน เห็นไหมว่าตัวนี้
แม่นแล้ว
แต่งตัวถ่าเอาแซนเด้อที่เราชิมาหับไปในไปเอาตอไปจ้ะ
กระเป๋าน้อยคัดเอวอยู่ แบบ ได้เงินเฮียบ่
มันได้ว่าเงินไหน เอาสิ ยืมหนึ่งกว่า ยืมหนึ่งก็เงินเอาสิ
เจ้าพัน
เงิน10 20,000ตัว เงิน10 20,000หนึ่งแล้ววะ เอายืมเงินเห็ดไหวๆไปเลย <laughs> นี่เห็ดเวียนไปใช่ว่ากับบอม
หนีบ่อยู่ มีตลอดเลย
แล้วนี่สะเข้ามาพี่ นี่เอาตัวก้อนตัวมันนอนอยู่นอกเอามาใส่ เนาะ ป้าเบลดได้บ่นี่บูบ่เลยคือเมื่อวานได้บ่นี่
เออ
ทำให้ดำหน้านี่แบบเพื่อย่อยแล้วนี่
แบบประเดี๋ยวท่อนแบบนั้นครับ
แม่น แต่ทอนมุกกี่เท่าคักเป็นยังนี่
แล้วห้องเจ้าบอกไปสิ
เราบอกกับลูกเรา
อ๋อ
บอกกับลูกเคยข่อยได้ช่อเราพุ่นน่ะ
เห็นว่าแล้วห้องเจ้าไปไถนาช่วย
มาลองดูสิงเหรอติ
เออว่าแต่ไทยเป็นแล้วอ่ะ
นั่ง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 ใช้มือกัน เออหวนอยู่ข่อยวินหัวมเจ้าเลยนี่
แต่หมดก็ป้ามาอยู่จาน
ไม่ได้อยู่ ป้ามันจะครบกดได้นี่
เบิ่งมันเข้าซุ่มไก่จะเริ่มหมดน่ะ เข้าคุบนี่ฮะ
เอาตากเตียงพุ่นนี่นะเดี๋ยวยังของได้นี่ พุ่งคักจะบ่สิ
ไฟเบิดเมื่อคืน
ไฟเบิด
ไอ้เบิ่งแล้วมันเมื่อวานนี่ฝนตกบนมือ มันจะเอาแดดมามันจะนั่นมันใช่
ตอน ดึกๆนะ
ฮะ
บ่จักมุง
6 ทุ่ม
หึ
6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
6 ทุ่มจักโมง6 ทุ่มน่ะบ่จักเด้
ข่อยได้ยินแต่5 ทุ่มบัดนี้มีฮอด6 ทุ่ม
ไม่6 ทุ่มก็เวลาชูนเด้
เวลาชูน
ฮะ
บอกเด้อ บ่จักมุงก็
7 ทุ่มเนี่ย
วัดจังมง
ภาษาอเมริกาก็5 ทุ่ม
23 นาฬิกา 5 ทุ่มถ้า6
3 5 ทุ่ม
ทุ่มเลย
6 ทุ่มก็ เวลาที่สุด
เวลา 00 0มีจักตัว
เที่ยงคืน ฮะ มียังบ่สิง
สองตัวเลยครับ
เสียงยังอ่ะนะ
คนปุ๋ยอะนะ
ฮะ
คนปุ๋ย ปุ๋ยอย่างนี้
อุ้ยอ่ะ ได้อยู่ป่ะ
เออ สายบุกแท้นี่เนาะ สายบุกก็ดีนี่
พระเจ้าจะไปใช้บ่สิ่งนี้
โอ้ยว่าเบากะ
เมากะ เมื่อกี้นี่ว่ามาขุนปุย
วันนี้ว่ามาก็กะ
วันนี้มาเมากะ
มึงได้หมดหลายยำน่ะครบคันได้หมด
ข่อยบุกล้านั่งแล้วเนาะ พอได้ เจ้าโลก้าอยู่พู
เอาก้ามาเอาก้า
วันนี้เอารถมาแก้เลย
เอาแกอยู่นี่เลยไปทางคุณ
อืม
เอาก้าไปดัน
ไปตามนี้
เมื่อวันยังปลาลุงเลยข่อยบุกล้านั่งยันมันครบคน
หมด หมดคันหลายยำน่ะ
มันงาม
บ่โห มันตีนเด้อ
ไม่ครบเจ้าบ่สิ
เอามือครบเลย
บ่ครบ มีความรู้สึกไปจ้ะ
เรื่อง
6 ทุ่มนะเวลา00แล้วอ่ะบัด7 ทุ่มไหมจ๊ะ
7 ทุ่มเลยบัด
จักโมง7 ทุ่มนะมีว่า7 ทุ่ม
นี่แหละ
ฮะ อ้าว
6 ทุ่มยังมีดิ
เนาะ6 ทุ่มมี7 ทุ่มบัดบ่มีมันหายไปใช้7 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งเลยจ้ะทุ่มหนึ่งจักโมงทุ่มหนึ่งนะ
มึงด่าโง่
ฮะ
มึงโง่
1 โมง
เนี่ย
โอ้แม่น
จัก 10 นาฬิกา ฮะ ทุ่มหนึ่ง
2 ทุ่มเลยค่ะจักโมง2 ทุ่มนะ
ตี 2
2 ทุ่มตี 2
2 ทุ่มที่2
ตี 2ตี 3
ตี 2ตี 3แม่นอยู่ว่าปลาลุงเอ้ยว่าสิงว่านะ
เนาะ
ทุ่มนั่นนะทุ่มหนึ่งนี่วันตี 1แล้ววะ
6 โมงกะ6 โมงได้จ้ะ6 โมงเลย
6 โมงแรกนี่จัก
6 โมงแรงนี่
เอิ้นหยัง
โมงแรกอะ 6 โมงอะนะ
เอ้า
อีกคนนะ6 โมงก็6 โมงเลยเหรอวะ
บัด 5 ทุ่ม6 ทุ่มบัดหูจัก
เออ บัดว่าทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มบัดบู๊ดิ
6 โมงกับ18 นาฬิกา ทุ่มหนึ่งกะ19 นาฬิกา แม่นบ่ แน่
อ้าวโธ่ บาดนี้ ปานที่บ้านนั่นน่ะเจ้าไปถิ่มหรือว่าบ่เซ็ง ปานเมื่อวานนี่นะมุดที่ขึ้นแบบจ้ะ เปิดปองเยี่ยมไว้มันจังบ่อัพบ่สิง กูบ่เปิดปองเยี่ยมไว้เงินเฮือนเจ้าเนาะมันจังบ่อัพเด้
อืม
เวลาฝนตกเดี๋ยวเขาจังปิดมันมีแดดแบบนี้ โอ้บ่กล้าคนนั่งเลยพี่น้องเอ้ย ยังคุก
ว่าเตอผู้ละไถนาบึนๆอยู่
ตายจ้ะ ไปบ่สิงไปลองบ่ ไปบ่
มาแล้ว
ฮะ
บ่อยากลงกี่ตน
โน
บ่อยากลองกี่ตม
้บ่อยากลงขี้ตม
อันนี้ว่าอย่าเมื่อเป็นเคยมันโคกนะ
สิล้างให้ดอกไป ทำไป
ว่าเปลี่ยนไปตัวที่
บ่เป็นคนบ่เป็นก็แบบนี้แหละเออ
คนบ่เป็นนะว่าเวียน ดินหัวนี่นะ
บ่อยากลง
ไปที่ไหนบ้านเคยเอิ้นเอาคนบ่เป็นอันนี้
แบบนี้ คนบ่เป็น
คนบ่เป็น
เป็นอะไรแต่ว่าบ่อยากลง
แน่
เป็นยังไงบ่อยากลงนะยันลำ บ่
ให้เขาเจ้าไทยซะ
ฮะ
ให้เขาเจ้าไทยซะบ่ไทยหรอก
ให้กับเจ้าตายช้า
ทู้ย
แล้วสิบอกแล้วนายว่าเสียนะเมื่อไถนาเราก่อน
อืม
นาเรา
นายบ่ทันได้แล้วติ
เมื่อเราเปอร์เซ็นต์ บอก บ่เมื่อเราบ่ยังของเชียร์เรา
อืม
เรามีข้ออ้างแล้วเดี๋ยวนี้เรามีแล้ว
ว่าแล้ว
เดี๋ยวเราก็เราว่าบ่อยากเมื่อแล้วป้ามักทั่วเดี๋ยวตัวมักทั่วมีคนหดมักทั่วเราอะ
อืม นั่นแหละสิ งัวกินติ
ในงัวกินเราอะ เราก็อ้างตารางอีก เอาตารางมานี่มาใส่บ่สิ กล่องตัวนี้นะ
ที่ว่ามาเฮ็ดข้าวไก่ตอนนั้นบ่
แม่นว่าจะเอามาเฮ็ดของไก่
อืม
ข้อไก่เนาะให้จะเฮ็ดตาฮักบ่เฮ็ดตารางเฮือนน่ะบ่เฮ็ดก็ย่ามัน
เออบัดแล้วพูนบัดนั้น
มันหมิ่นเนาะ บ่ได้เอาเฮ็ดห้องนอนห้องน้ำหยังน่ะไปเฮ็ดหม่องเอื้องหม่องทรงดีนะเฮ็ดหม่องตารางหันก็ได้
มันจะหนองน้ำหนองหยังแล้ว
คอกตาหากแล้วสังกะสีชื่อสังกะสีมา มีไก่มีกาดีแล้วบ่สิงเลย
เออพอได้ให้มันขัดในฟัง
เปิดเพลงแบบฟังแต่บัดคืนบ่ได้ยินทางเพิ่นเว้านะแม่นบ่ น้ำมันอยู่บ่วิทยุนะ
ถ้าก็บ่เรา
อันนี้บ่เจ้านี่เอ้ยแม่ยังนี่
เอาแมงยังบ่ถึงนะ มันตอดมือได้แมงอันนี้น่ะ
ไม่งอดแท้
เอาแมงงอนน้ำบ่เป็นหยัง แม่นบ่ เออ
ตอดมือเจ้าแหละ
ตอดมือได้ฮะ
แมงน้ำบ่เพิ่นเดินนี่นะ
เออแมงน้ำมันบ้านเฮาฮ้องแมงงอนน้ำบ่
บินมาแต่น้องเพิ่นแหละนี่
แม่น เฮาบินมาได้เฮ็ดคือเหยียดคือเดียคักแท้
<laughs>
คือตายอะเนาะ
อย่าเลย
โอ้มันตอดมือเจ้ามันสิให้บ่แฮงอะ
หายพอดีได้ยั่วเลย ตกใจว่าแม่งงอนบินมาสิบ่ แม่ก็ได้ดีไปพี่น้องเอ้ยแม่นยังได้นั่งแล้วนี่ อุ้ยเวียกเฮ็ดบ่สิบัดนี้ บ่มีละเมื่อแล้วบัดนี้เด้อเมื่อป้านบ่ละ
สิเมื่อไปติ
ถ่ายมันจะเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกช่วยเจ้าวะ
เฮ็ดก็มีแต่อย่างนี้
เฮ็ดนำไปอย่างนี้ปะเอ้ย
อืม
นี่ถ้าสาวด้วนมากแล้วสาวด้วนมากเลยขุดหลุม
บืนบ่ได้สิเข้ามาบัดนี้ จะเพิ่นสิมาตอนใดเนาะ
อืม
เรามักลงสูงกว่าเครื่องแล้วเรากันเนาะ ว่าสิมักบ่ส่งยีนแบบนี้
บ่ได้มักเลย
บ่มัก
คำมักก็สิทอดให้แล้วแหละเดี๋ยวนี้
เอาบ่ดิ
มักจง
ฮะ
ตาสัน
มักส่งกระสัน
ฮะ
เนี่ย
เอาข่อยมีอยู่ส่งกระสันก็สิเอามาให้เจ้า
นี่ได้เอาบ่นี่เอาสิถอดให้นี่
ส่งยาวบ่
ต้องก็ยาวกับบ่ได้ค่อยตุ
โอ้คำว่าเจ้ามักก็สิทอดให้แล้วเดี๋ยวนี้
ว้าว
เออ
มักนุ่งจงกาสันนะ ไปง่ายมาง่าย
เอาว่าดีเสือลายนั่นเอาว่าเสือมาให้
เอาละ
เสือลายนะมาแต่ต้องใส่แต่ต้องเงินซักเลยได้บ่แม่นว่าบ่ซักได้ เสือลายเจ้าเห็นเจ้ามักแล้วเสือลายซั่นน่ะ
ยังบ่ถอดไปจักติ
เนาะ มันบ่ได้คือเสือลายทหารทั่วไปนะมันเสือลายแบบมัน เสือลาย พวกกันต่างประเทศนะตัวนั่นน่ะ เสือลายตัวนั้นน่ะ
นี่บ่เอาที่ส่งขาดติบ่สิ
โอ้ส่งขยาวบ่ได้ค่อยนุ่ง
บ่
โอ้แนวเราบ่เอาเราก็บ่เอาเลย
มักนุ่งส่งกาสันนะ
เอาเลย มันเย็นเนาะ
มันเย็นแล้วว่ะ เป็นความเราแล้ว
แบบเขาอยู่เรือนอยู่อย่างนั้นเราก็ยังนุ่งส่งแบบส่งวอร์ม
ชุดกีฬาที่ว่าซื้อมาน่ะนุ่งเบิดแล้วบ่
บ่ค่อยนุ่ง
นุ่งไปบางโตบ่
ใส่แน่บัดนี้นุ่งโลดสลับเปลี่ยนกันบัดนี้
สลับกันแหละเจ้าก็เด้อ ถ้าเปลี่ยนคือตัวนี้มันเปื้อนเจ้าก็ถอดเอาไปซักแล้วก็ตากไว้ แต่นุ่งตัวไม้ว่าผู้บ่าวสินุ่งตัวเก่าผู้สาว บ่ได้มักนะมันมินๆนะ มันขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
รู้แค่บอกเลย
โอ้เยี่ยมเยี่ยม ยิ้มเป็นแป้นผู้บ่าวชมน้อย <laughs> จะขับเป็นบ่รถนี่ว่าสิ
ฮะ
บ่เป็น
มา
รถจักรได้ขับเป็นบ่
เอาแล้วเป็นเนาะ
รถจักรได้เป็นอยู่
แต่รถใหญ่บ่เป็นบ่
รถถีบได้จ้ะ
โอ้โหไว
ฮะ
บางทีปั่นไวๆเลยแหละ
ปั่นไวๆ
รถถีบปั่นไวๆ
สีไทยพุ่มกุ้มไปแล้วเนาะ
อยากได้อยู่บ่รถถีบ เวลาเขาเข้าบ้านได้ขี่ไปซื้อเครื่อง อยากได้อยู่บ่ เออสบุญสิถามสมมุติเบิ่งเด้อ ระหว่างรถถีบกับรถจักรนี่จะมักตัวใดแฮงสุด
โอ้รถทีก็ไหวแล้ว
ฮะ
บ่ไหว
ไหวแล้วปั่นเลยว่า
มัน ปั่นกับมันบ่ได้เปลืองน้ำมัน
ออกกำลังกายบ่ได้เปลืองเงินไหน
บ่เปลืองน้ำมัน
ถ้ารถจักรว่าเจ้าต้องมีเงินเติมน้ำมันได้เปลืองน้ำมันอีก
เปลืองน้ำมัน
สมมุติเราเลือกเด้เจ้าสิเลือกอันใด ติ๊กตักติ๊กตัก รถจักรเติมน้ำมัน รถถีบใช้แห้งสิเอาตัวใด
แต่บ่เปลืองน้ำมัน
สมมุตินะ แต่ว่ายังบ่ได้มีแต่ว่าถามลองใจเจ้าเบิ่งอะนะแบบ สมมุติเนาะ
ว่าเจ้าสิมักหยังเนาะ
แม่น ตายเดี๋ยวนี้ใจขาดกับใจขาด
หึ
ฮะ
รถจักรกูนะ
ยิ่งกว่ารุ่นนั้นวันที่หนึ่งเมื่อวานนี่อีกพี่น้องเอ้ย
เรื่องดิ้งก็รุ่นหวยอีก
รถจักรกูนะ
รถจักร
นั่น
ก็คิดถึงแท้
คิดถึง
<laughs>
มันไวเนาะ
เออ
ไปไวมาไว
ว่าได้ขี่ออกไปตามหัวมุน ขี่เป็นอยู่ติว่าสิ
เปลี่ยนอยู่
โอ้ยจะชื่อรถจะมีรถจักรว่าสิงบ่อยู่เฮือนดอก ยันไปคุมือ
มาบ่พ่อล็อกที่มื้อนี้ก็ยัง
เนาะ มาพ่อแล้วอ่ะ ขนาดบ่มีรถจักรยังเอิ้นหาไม่ง่าย
ปิดประตูเต็มแม่มันอยู่ใส่ล็อกไว้อีก ห้องมือกุญแจไว้อีกเอ้ย
แล้วอย่าลืมหนึ่งเด้อข่าวอันเด้อ กินแน่กับข้าวกับน้ำเพิ่นชื่อมาฝากนะ
เนาะ
ไปมาเน่าถิ่มไปชื่อ มาดินจี้ก็ต้องได้ชื่อมาให้มื้อก่อนนำจักบ่มาดินจี้นะ บ่ค่อยเห็นกินแบบจิ้มใต้เนาะเราเนาะ
บ่ กิน
กินข้าวกับยาไว้บ่เมื่อวานนี่กินข้าว
ข้าว เมื่อวานนี่กินข้าวน้ำช่วงกินแป๊บเดียวก็ไปเลย
ข้าวเดียวกับยาเลย มันบ่แซ่บน้ำปากบ่
แซ่บเป็นหน้าเป็นเข่าเลยเดี๋ยวนี้หน้าเป็นงอกเป็นงอกไง
มึงดูค่ะ ผู้สาวว่าอย่าเห็นหน้ายังแจ้งมึงดูค่ะ เฮ้ยเอาลงมือนั่น
ถอดหมวกหมวกถอดเอา
เฮ้ ย
ถอดลงดูผู้สาวว่าได้หัวงอกไปจักวะ มึงดูว่าผมงอกมีบ่สิ
ก็มีอะไร
เดี๋
ฮะ
ยวจากมือเดี๋ยวสิพาภาษามาอยู่
มีอะไร
มึงถอดมึงดูค่ะ มีลายบ่
โอ้หลายอะไร
จักปีมีงอกเลย
โอ้ยน้อยเดียว
น้อยเดียวนึง
เอาทีเดียว
ใช่ โอ
ชื่อยาย้อมบ่ เป็นเนาะดำทุ่มเลย
โอ้ยผู้ดีงามมันนี่เป็นให้ได้
นั่นนะ มันต้องแซมหน่อยแล้วจังหน่อย
แต่ว่านั่นนี่ถอดยอมได้ว่าผู้สาวอีเห็ดนี่
ทอดแล้วยอมแล้ว
ถอดแล้ว โอ้ยเอาไปเฮ็ดซังได้ผู้สาวนะอยู่ผู้เดียวสบายใจตายว่าสิเอ้ย
เนาะ
เอาผู้สาวมาเจ้าต้องได้หนึ่งเข่าสู้กับเจ้ากินได้
เออ
อยู่คนเดียวนะเป็นอิสระตื่น จักโมงก็ตื่นได้ สบาย
<laughs>
บ่สิยอดอ้อยนี่เพิ่นห่วงบ่ แต่เคยกินบ่ยอดอ้อย แกงคือแกงหน่อไม้ได้ เคยกินบ่
บ่เคยบ่ มัน
นั่นอยู่
เขียวอื้อปานนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยบ่เนี่ย
อืม
ปุ๋ยยังมันใส่
บ่
ส่วนหนึ่งนะ
อืม
เพิ่นใช้ตอนได้ตอนเพิ่นปลูกเพิ่นก็ใช้บ่
ใส่ปุ๋ยรองพื้น
หรือว่า มันขึ้นจังหน่อยเดี๋ยวเพิ่นจึงใส่บ่
เขาบ่ใส่เลยนะ
อ
บ่ใส่เลยื
ม
เอ้า
ใส่ปุ๋ยรองพื้นเนาะ
อืม
งามเนาะบ่ได้นี่แหละ
ป้าป้าสั่นบ่มีหยังใดกลับป้าก่อนเด้อ
เออสิได้ปรับปลาแล้วบัด
มื้อใหม่สิเข้ามาหาดินใหม่เข้ามาเยี่ยมใหม่พังเบิ่งบ่อื่นถ้าฝนบ่ตก พาบ่ห้องก็สิเข้ามาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
แม่น
โดยจะได้กลับป้าแล้วบัดนี้ บ่ได้เบิ่งได้บ่ก่อนสินิ่งตะนางบัดนี้มันแหน่มันหนาก่อน
ให้มันแน่นนะ
แม่น
ถ้ามีไม้เอาไว้ตอกค้ำหัวมันจังบ่โยก
ป้าป้าสั่นชอบคลิปนี้ก็ จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะอ่ะสบายดีเด้อสิงเด้อโดย ป้าป้าป้าก่อนบัดนี้ให้พี่น้องเลย